โรงเรียนบ้านปางมะหัน จัดกิจกรรม วันดินโลก World Soil Day จำนวน ห้า ฐานการเรียนรู้ ฐานที่หนึ่ง ฐานไม่ติดตำรา ฐานที่สอง ฐานก่อร่างสร้างฝาย ฐานที่สาม ฐานสวนผักรักโรค ฐานที่สี่ ฐานดูแลดินให้ดินดูแลเรา และฐานที่ห้า ฐานดิน ดี ไอ วาย ฐานที่หนึ่ง ฐานไม่ติดตำรา วัตถุประสงค์ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ประเภทของดิน และการขึ้นแปลงผักตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ เริ่มต้นด้วยการเรียนรู้ประเภทของดิน เชื่อมโยงมาสู่สภาพดินในบริเวณโรงเรียน โดยได้กำหนดพื้นที่ดินตัวอย่างบริเวณข้างอาคารเรียนฝั่งทิศตะวันออก เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และเห็นสภาพของดิน พร้อมทั้งระดมสมองช่วยกันคิด หาวิธีบำรุงดิน สร้างจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ ที่ช่วยให้พืชผักเจริญเติบโตงอกงามได้ดีกว่าดินอื่นๆ ซึ่งได้ข้อสรุปของการบำรุงดินคือ การนำปุ๋ยอินทรีย์มาผสมกับปุ๋ยแห้ง ปุ๋ยน้ำ โดยใช้เวลาหมัก สามสิบ วัน หลังจากนั้น ผสมดินและปุ๋ยหมักให้เข้ากัน สามารถนำพันธุ์ผักมาปลูกในพื้นที่ได้ สาธิตวิธีการขุดดิน และการขึ้นแปลงตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ โดยมีหลักการคือการขุดดินขึ้นแปลงให้สูง ไม่น้อยกว่าสองหน้าจอบ สับดินให้ร่วน เพื่อรากของพืชผักจะได้แทงรากลงดิน หาอาหารได้อย่างสะดวก จะทำให้ต้นผักโตไว ไม่แคระแกรน สิ่งที่ได้ในวันนี้คือ แปลงปลูกผักอินทรีย์สำหรับปลูกผักเพื่อรองรับนักเรียนทั้งหมดของโรงเรียน ฐานที่สอง ฐานก่อร่างสร้างฝาย กิจกรรมคุณครูให้นักเรียนทำกิจกรรมการบำรุงฝายกั้นน้ำ ใช้หินปิดทางน้ำเพื่อชะลอน้ำ มีการขุดรอกทราย หน้าฝายและทางน้ำ การสร้างฝายกั้นน้ำเป็นการอนุรักษ์และพัฒนาควบคู่กันไป เพื่อประโยชน์ เพื่อการศึกษา เพื่อการใช้สอย ให้เหมาะสมกับพื้นที่และภูมิศาสตร์ ทั้งนี้เพื่อให้เกิดการนำน้ำไปใช้เพื่อการอุปโภคบริโภค ให้พึ่งตนเองได้ไม่ทำลายสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ และเป็นการอนุรักษ์ต้นน้ำ และพัฒนาป่าไม้ สุดท้าย ความชุ่มชื่นจะเกิดขึ้น และบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำและไฟป่าได้ ฐานที่สาม สวนผักรักโลก คุณครูฝึกให้นักเรียนเตรียมดิน ผสมดิน มีการขึ้นแปลงปลูกผักในพื้นที่เล็กๆของฐาน เพื่อใช้สำหรับปลูกผักในช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนี้ การนำวัสดุเหลือใช้ต่างๆ สามารถทำเป็นกระถางได้ หรือถ้าอยากไว้ตกแต่งพื้นที่เล็กๆ อาจมองหาสิ่งที่อยู่รอบตัวได้ นำมา ดี ไอ วาย Recycle เป็นกระถางในรูปแบบใหม่ เช่น ยางรถยนต์ ขวดน้ำ การจัดสรรแบ่งพื้นที่สำหรับการเพาะปลูกพืชผักสวนครัว สามารถเริ่มทำได้ด้วยตนเอง เพียงแค่ลองจัดแบ่งพื้นที่ แล้วนำเคล็ดลับไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่มีอยู่ ช่วยสร้างให้เกิดพื้นที่สีเขียวบนโลกของเราด้วยมือของเราเอง ฐานที่สี่ ฐานดูแลดินให้ดินดูแลเรา ต้นไม้จะเจริญเติบโตได้ดีหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับดินที่เราปลูก เพราะเป็นแหล่งอาหารสำคัญที่จะช่วยหล่อเลี้ยง ทั้งราก ลำต้น ใบ และดอกให้สวยงาม และในวันนี้โรงเรียนบ้านปางมหันได้จัดกิจกรรมวันดินโลก World Soil Day ฐานการเรียนรู้ดูแลดิน ให้ดินดูแลเรา ซึ่งในฐานมีกิจกรรมให้ผู้เรียนได้เรียนได้รู้จักการดูแลดิน โดยการทำและกระบวนการการใช้น้ำหมักสังเคราะห์แสง ในการบำรุงดินเพื่อเสริมสร้างอาหารในดิน ฐานที่ห้า ฐานดิน ดี ไอ วาย จุดประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้หลักการห่มดิน ให้ดินได้เลี้ยงพืชตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ ซึ่งเป็นหลักการพื้นฐานในการบริหารจัดการดิน น้ำ ป่า และทรัพยากรธรรมชาติ ที่เน้นความเข้าใจ และเน้นการสร้างความสมดุลของระบบนิเวศ เลียนแบบธรรมชาติ เป็นการสร้างระบบนิเวศให้สมดุล โดยเริ่มจากดิน ทำการห่มดิน เพื่อเลียนแบบต้นไม้ในป่าที่ผลัดใบและห่มดินตามธรรมชาติ ซึ่งวิธีการห่มดินทำได้โดยการนำวัสดุธรรมชาติที่ย่อยสลายได้ เช่น ฟางข้าว เปลือกข้าวโพด ใบหญ้า มาคลุมหน้าดินเพื่อช่วยเก็บรักษาความชื้นในดิน และช่วยเพิ่มอินทรีย์วัตถุ เพิ่มอาหารให้จุลินทรีย์ในดิน จากนั้นจึงตามด้วยปุ๋ยธรรมชาติ จากนั้นจึงตามด้วยปุ๋ยหมักแห้ง และน้ำหมักเพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ที่ขาดหายไป ซึ่งจะเรียกวิธีการนี้ว่าเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช เป็นวิถีของกสิกรรมธรรมชาติมาตั้งแต่โบราณ คือการทำให้ดินสมบูรณ์ พืชก็จะดึงสารอาหารในดินไปเลี้ยงให้พืชเจริญเติบโตต่อไป นอกจากนี้ยังมีวิธีการแห้งชามน้ำชาม เป็นการใช้ปุ๋ยหมักแห้งโรยให้ทั่วบริเวณที่ห่มดิน แล้วรดด้วยปุ๋ยหมักน้ำหรือน้ำหมักสมุนไพรรสจืด เพื่อช่วยเร่งกระบวนการย่อยสลาย และเพิ่มจุลินทรีย์ในดิน ทั้งหมดที่กล่าวมานี้เป็นวิธีการดูแลดินให้เกิดผลลัพธ์กับสิ่งแวดล้อมและพืชผักให้ยั่งยืนต่อไป